การพัฒนาศักยภาพของน้องๆตากฟ้าเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง เพราะแรงผลักดันของพี่โต้งที่พ่วงตำแหน่งเลขานายกอบต.คอยแนะนำและเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา และมีนายกสมบุญคอยสนับสนุนอย่างเต็มที่
เราทุ่มเทให้กับเรื่องของการฝึก ซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเยาวชนค่อนข้างจะพร้อมทั้งจำนวนตัวเยาวชน แล้วก็ทักษะ ความสามารถของเขานะครับ ก็คิดว่าต่อไปปีต่อไปนี้เราคงจะมองถึงเรื่องเนื้องานโครงการต่างๆ ที่จะ เข้ามามีส่วนร่วมกับทางอบต. แล้วก็ท้องถิ่นเพื่อที่จะพัฒนา ในสิ่งที่เขาสามารถจะทำได้นะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ว่าขอให้เป็นจุดเล็กๆ เป็นพลังเล็ก ๆ ที่สามารถขับเคลื่อนงาน เพื่อส่วนรวมได้บ้างสักนิดก็ยังดี
ไม่ว่าอบตนี่เน้น เรื่องคุณภาพของ มนุษย์ และกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชน เยาวชนตำบลตากฟ้าตอนนี้ ถือว่า ประสบความสำเร็จมากๆ ต่างจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นสรสหรือว่า ราชภัฏ ก็ให้คำแนะนำที่ดี นำ เทคโนโลยีต่างๆมา เสริม ทำให้การทำงานง่ายขึ้น
วิสัยทัศน์ของผู้นำคือเส้นทางหลักที่งดงาม ผู้บริหารท้องถิ่นในหลายพื้นที่ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคน กิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนจึงเกิดขึ้นอีกมากมาย อบต.กันตรวจระมวล สร้างกิจกรรมพัฒนาเยาวชน โดยมีกศน.จังหวัดสุรินทร์เป็นเพื่อนคู่คิด เข้ามาในบางจังหวะก้าวที่เติมเต็มกันอย่างมั่นใจ เช่นเดียวกับที่บ้านหนองเรือ กลุ่มเยาวชนรักถิ่น เรียนรู้จากการหนุนเสริม พัฒนาบนฐานเกษตรฐานอาชีพ โดยครูต้อง ครูศูนย์เรียนรู้ประจำชุมชน และมีพี่หนูแดง เลขานายกอบต.เป็นพี่เลี้ยงร่วมผลักดัน
พอได้มีโอกาสลงมาทำงานที่บ้านแล้วก็มีครอบครัวมีลูกเนาะก็ คิดว่า อย่างน้อยๆน่ะเราทำแบบนี้ขึ้นมาเราก็เป็นการสร้างสังคมดีๆเพราะว่าลูกเราก็จะต้องเติบโตหน้าที่ตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลือกที่จะมาใช้ชีวิตในหมู่บ้านในชนบทแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมแล้วก็อยากจะเห็น สังคมของเราเนี่ยสามัคคีการมีเด็กมีอะไรที่แบบดีขึ้นนะคะแก้ปัญหาได้บ้างนิดหน่อยก็ยังดีอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงกศนก็คือการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยเรียนได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มอาชีพ กลุ่มอาชีพก็คือแบบนี้ทำแปลงผักแล้วก็ อาชีพที่หลากหลายก็คือพวกอาชีพที่ไม่หนีจากวิถีชีวิตของชาวบ้าน แต่ก่อนเราทำไปเลย จบงานเราก็จบไปเลย แต่เดี๋ยวนี้เรากลับมาเรามาคุยวางแผนกันเราทำอะไร แล้วระหว่างทำ เราคุยกัน แล้วก็หลังทำเราได้อะไร มีปัญหาอะไร มีอุปสรรคอะไร แล้วผลดียังไงตรงนี้เราได้เยอะครับจากครูเวียง
เด็กและเยาวชนจะยิ่งเข้าถึงการเรียนรู้ เพราะมีแหล่งเรียนรู้อยู่ใกล้ตัว ที่ตำบลว่าทอง อำเภอภูเวียง มีศูนย์การเรียนรู้ชาวดิน เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ ด้วยน้ำใจของพี่สำเนียงคนในท้องถิ่น บริจาคพื้นดิน3 ไร่ เพราะอยากเห็นลูกหลานในชุมชน เติบโตเป็นคนเก่ง คนดี
มันเหมือนกับ เราได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม เราก็มีความสุข อย่างน้อยๆเห็นเด็กตาดำๆเนี่ยพวกนี้ ระยะมาอยู่กับเราเนี่ยมันไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดแน่นอน มันไม่มีโอกาสที่จะต้อง ให้สังคมประณามว่ามันเป็นคนไม่ดีแน่นอน
ในบ้านดินแห่งนี้มีห้องกว้างให้พี่ๆเล่านิทานสอนน้องๆ ฝึกเปิดโลกแห่งจินตนาการ เปิดการรับรู้ด้วยตา หู สมอง การสัมผัสด้วยใจ และการตอบสนองการเรียนรู้บนความสุขของทุกๆคน มีมุมหนังสือให้เด็กๆได้หยิบได้อ่าน มีช่วงจังหวะที่เชิญหมอลำหมอเพลงมาถ่ายทอด ศิลปะการแสดงพื้นถิ่นช่วยกล่อมเกลาจิตใจคนให้อ่อนโยน มีกิจกรรมช่วยฝึกให้เด็กทำงานเป็นทีม สร้างภาวะการเป็นผู้นำ การแก้ไขปัญหา มานั่งเรียนรู้จากสิ่งที่ทำ สรุปเป็นความรู้ติดตัว มีพื้นที่ให้เด็กเยาวชนค้นพบตัวเอง เรียนรู้วิถีชีวิตอย่างธรรมชาติบนความพอเพียง รู้จักปลูกผักเลี้ยงปลา เหลือกินไว้ขาย
ผมฝันว่าผมอยากเป็นเกษตร มันมีกิจกรรมให้ผมทำหลาย ๆ อย่าง แล้วผมก็รู้ว่า ตรงนี้ มันใช่ตัวเราหรือมันไม่ใช่ตัวเรา การไปขายอย่างเนี้ย ตอนแรก ๆ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะอายพอสมควร เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ตัวเองไม่เคยได้ไปคิดว่า วันหนึ่งจะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าจะต้องเข็นรถอะไรไปขายอย่างเงี้ย แต่พอได้ทำไป เขาก็ ชื่นชมแล้วก็เราก็มีกำลังใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว มันส่วนหนึ่งมันก็ภาคภูมิใจไปด้วย แล้วก็มันก็ลดส่วนความอายความเขินของเราไปด้วย
ได้ทดลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ก้าวผ่านความอายจากคำชื่นชม ผู้นำชุมชนเห็นสิ่งดีที่ทำ พร้อมสนับสนุน ในวันนี้ที่ว่าทองจึงเกิดตลาดนัดชุมชนที่มีขึ้นทุกวันเสาร์ให้เด็กๆเยาวชนนำสินค้าผลผลิตต่างๆที่มีตามบ้านตามชุมชนและที่ได้ทดลองทำเพื่อค้นหาตนเองไปวางขายไม่มุ่งเน้นที่ผลกำไรทั้งน้ำเต้าหู้สูตรอร่อยของน้องโอเล่มะขามตามท้องทุ่งนำมาหมักดองจากฝีมือน้องปริมผักสดตามธรรมชาติที่น้องหมูกับแม่ช่วยกันเก็บมาขายบักเขียดหอยปูของน้องศักดาสร้างความสุขทั้งคนซื้อและคนขายบนความเอ็นดูและความอิ่มเอิบใจ
ผมคิดว่ามัน มาจากการได้ลงมือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะว่า มีบางครั้งมันมีแต่คิดเราก็มีแต่คิดกับมันเราไม่ได้ลงมือเราก็ไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงไปยังไง มันทำให้เรารู้สึกว่าหนึ่งเราแบ่งเวลาได้ มันให้ความอดทนของเราเพราะว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมมันก็ไม่ใช่ ย่อยๆก็ไม่คิดว่ามันหนักมัน เสียเวลาการไปเล่นไปเที่ยวผมคิดว่า มันคุ้มค่ามากกว่าผมก็รู้สึกว่า ผมจะทำทำทำให้จนผมรู้สึกว่า มันใช่เราจริงไหม
ความรู้ในการทำงานกับเยาวชนอย่างเงี้ยซึ่งเราในฐานะที่เป็นคนทำงานกับเยาวชนเนี่ยเราก็อาจจะมีความรู้อยู่ชุดหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันก็มีคนที่ทำอยู่หลากหลายมากตรงนี้ก็เราก็พยายามที่จะแสวงหาความรู้ที่จะทำงานกับเยาวชนในหลายๆแบบซึ่งมันจะมีทางเข้าหลายๆทางด้วยนะซึ่งแต่ละช่องทางเนี่ยมันก็จะมีความรู้ที่แตกต่างกันอันนี้เราก็จะแสวงหาความรู้ตรงนี้ด้วยและอีกด้านหนึ่งก็คือว่าตัวเยาวชนเองเนี่ยเราพยายามที่จะเสริมศักยภาพในการจัดการความรู้ให้กับเขา คือจริงๆในท้องถิ่นเองก็มีความรู้อยู่มากมายแล้วก็ในรอบนอกหรือในสื่อต่างๆมันก็มีความรู้อยู่ถ้าเยาวชนเขามีทักษะในการจัดการความรู้เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะพัฒนางานของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเรื่องของทักษะชีวิตเรื่องของงานชุมชนต่างๆพวกนี้ก็ ถ้าเขามีทักษะพี่คิดว่ามันน่าจะช่วยให้เขาเป็นผู้นำในอนาคตได้อย่างดี
กาศชุมชนที่บ้านแม่นาเรือวันนี้ก็คึกคักไปด้วยละอ่อนนักเรียนปวช.ปี 1น้องใหม่จากวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีพะเยาเข้ามาถามไถ่ข้อมูลพืชผักพ่อค้าแม่ค้าก็ตอบกลับด้วยความเต็มใจ
เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะคือถ้าเกิดแบบว่าอย่างเกษตรเนี่ยอยู่ๆถึงเรามีความรู้แค่ไหนแต่ถ้าเกิดเรายังแบบวางแผนหรือบริหารการจัดการเนี่ยมันไม่ถูกหลักเนี่ยเราจะปลูกผักเนี่ยอยู่ๆจะปลูกไม่ได้เพราะว่าผักตรงนี้ใช่ไหมครับมันมีอยู่ในตลาดอยู่แล้วหรือว่าล้นตลาดอยู่แล้วเนี่ยปลูกไปมันก็ อาจจะ เกิดเสียหายอะไรหลายๆอย่างได้ก็เลยต้องวางแผนอย่างการตลาดต้องรู้ว่า ตลาดนะช่วงนี้หรือว่าช่วงไหนหน้าไหนที่มันจะปลูกอะไร แล้วจากตลาดอย่างเดียวนี้ไม่พอจะต้องหาว่า ต้องวางแผนอีกว่าสมมติว่าเนื้อที่แค่เนี้ย เราจะปลูกอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้
เมื่อได้ข้อมูลมาเต็มกระเป๋า พร้อมกับไปค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมจากห้องสมุด แหล่งข้อมูลชั้นดี และการสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ให้ประโยชน์มากมาย ถ้าใช้อย่างชาญฉลาดไปในทางที่ถูก